สวัสดีค่ะน้องก็จะมีฟองน้ำลูกโป่ง ปากกาสีแดง ยางรัด กระดาษหลอด
ครับผมวันนี้น้องกรณ์จะประดิษฐ์เรือส่งงานโปรเจกต์
ฟอง
Approach คุณครูแพรใช่ไหมครับเมื่อกี้น้องแนะนำไปแล้วว่าน้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวน้องกรณ์จะเริ่มประดิษฐ์เรือแล้วเริ่มจากทำอะไรก่อนลูก
น้ำ
เป่าลูกโป่งก่อนนะ
นี่จ้ะค่ะวัตถุ
ระบายก่อน ระบายให้สวยเลยครับให้ทั่วเลยครับ น้องกรณ์กำลังระบายสี
แม่ เสียง
ใบเรือสวยไหมครับ ตอนนี้น้องกรณ์ก็ได้ลูกโป่งกับใบเรือเรียบร้อยแล้วน้องระบายสีใบเรือสีอะไรครับ
เรียบ สีแดง
โอเคเดี๋ยวน้องกรณ์จะประดิษฐ์เรือมหัศจรรย์ส่งคุณครูแพรแล้วเรือมหัศจรรย์ทำจากฟองน้ำล้างจานใช่ไหมครับ มีอะไรอีก มีลูกโป่งแล้วก็มีอะไรอีกครับ น้องกรณ์กำลังจะประดิษฐ์เรือมหัศจรรย์ทำเลยลูก ปักลูกโป่ง
ก็ดูจะ
เจาะแล้ว
ไป
ปักใบเรือได้เลยครับปักลูกโป่งแล้วปักใบเรือเลย น้องกรณ์โชว์เรือมหัศจรรย์ของน้องกรณ์หน่อยครับ น้องกรณ์กับเรือมหัศจรรย์ใช่ไหมครับ น้องกรณ์ประดิษฐ์เรือจากอะไรมั่งนะบอกอีกทีสิ
จากอัน นี้
อันนี้คือกระดาษ
กระดาษ
ฟองน้ำแล้วก็อันนี้อะไรนะ
ญี่ปุ่น
โอเคเดี๋ยวเราจะเอาเรือไปลอยน้ำโชว์คุณครูแพรกับเพื่อนๆก่อนนะเดี๋ยวเราแป๊บนึงเนาะ1 2 3น้องกรณ์จะเอาเรือลอยโชว์เพื่อนๆกับคุณครูแล้วนะลอยได้จริงหรือเปล่าเรือน้องกรณ์ นี่เรือน้องกรณ์เรือมหัศจรรย์ลอยน้ำได้ด้วย โอเคเรียบร้อยไหมครับวันนี้น้องประดิษฐ์เรือเรียบร้อยไหม
เดี๋ยว จะเป็นยังไง อุปอันนี้ พาย ไป พายไปพายฮัลโหล ลงไปพายจมน้ำเบิกถึงมาเยอะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Wala na.